วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวัน จำกัด และบริษัท ฟินเอ็กซ์ เวลเทค จำกัด จัดกิจกรรมทำบุญบริษัท ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองแก่บริษัท ณ บริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวัน จำกัด ซอยพัฒนาการ สามสิบเอ็ดทับหนึ่ง
โปรดส่งผลดลบันดาล ให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้เจริญด้วย อายุวัฒนะยืนยาว ให้ชีวิตประสบแต่ความราบรื่น รุ่งเรือง ร่ำรวย เจริญในธุรกิจหน้าที่การงาน
โดยมีดร.ยศวัฒน์ ฐานนภัสสิริ และคุณปัญชลี ฐานนภัสสิริ ประธานกรรมการบริหาร และผู้ก่อตั้งบริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวัน จำกัด และอาจารย์เอกณัฏฐ์ เชื้อสุวรรณ ซี พี โอ and Co-Founder บริษัท ฟินเอ็กซ์ เวลเทค จำกัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ผู้ร่วมก่อตั้ง พนักงาน รวมถึงพาร์ทเนอร์ศิวิไล ร่วมพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เก้ารูป จากวัดเทพลีลา พระอารามหลวง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ขออนุโมทนาบุญกับคณะผู้บริหารผู้ร่วมก่อตั้ง พนักงานรวมถึงพาร์ทเนอร์ และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ที่ร่วมงานบุญในวันนี้
วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับที่ศิวิไลทำบุญครบรอบ สาม ปีนะครับกำลังก้าวขึ้นปีที่ สี่ อยากจะให้ความมั่นใจกับพี่น้องสมาชิกชาวศิวิไลว่าพวกเราทุกคนจะเติบโต เราสร้างชุมชนที่เป็นความหวังเป็นแสงสว่างแก่ชุมชนของเรา แล้วก็เราทุกคนจะเติบโตไปด้วยกันขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณ partner ทุกท่านค่ะ ที่ร่วมมือร่วมใจร่วมสนับสนุนศิวิไลด้วยกันค่ะ
วันนี้ผมนะในนามของผู้ร่วมก่อตั้ง และก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัท FinX Welltech นะครับ เราขอสัญญาว่าเราจะมุ่งมั่นในการดูแลและผลิตภัณฑ์ของเราให้ออกมาดีที่สุด มีคุณภาพและมีศักยภาพที่สุด เพื่อให้เกิดผลลัพธ์เป็นไปตามเป้าหมายที่ทุกท่านได้ตั้งใจไว้นะครับ วันนี้ก็เปรียบเสมือนว่านกน้อย FinX ได้ออกสู่โลกกว้าง ได้รับความเมตตาไว้วางใจจากทุกท่านในการช่วยอุ้มชูนะครับ เราหวังว่าวันหนึ่งนกน้อยตัวนี้จะสามารถเติบโตขึ้นสยายปีกบินได้อย่างสง่างามเพื่อนำพาทุกท่านไปสู่เป้าหมายที่ทุกท่านได้ตั้งเป้าหมายไว้ ขอบคุณทุกท่านครับผม
ด้วยมหากุศลที่ทุกท่านร่วมกระทำในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญ คิดจะทำสิ่งใด ขอให้สมหวังตั้งใจทุกประการ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ